วันนี้ภัยข้างนอกฮะมีประเด็นอดีตคนรักดีกว่ามีเรื่องมีราวกัน แล้วผลปรากฏว่าโดนลอบกัดทำให้ตัวเองตอนนี้ทุกพลภาพ
เราก็นอนหลับพอตื่นมาอีกทีรู้สึกอีกที โดนแทงที่ต้นคอละ
ฮะ
ทีที่สี่ได้ มันทำใจไม่ได้หรอก
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้จะกลับขอมาคืนดีไง
ไม่นะครับ
ไม่เอาแล้ว
ถ้ารอบหน้าก็คงตายแต่ตายไม่รู้ตัวงี้ก็ไม่ไหว
ที่ หนังสือไอเจ้าคือหนังสือ
นึกว่า โรงเรียนเรารุ่นพี่ที่ไหนได้ไม่ใช่
ผมไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ ตอนนั้นด้วยความที่เรา
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการภัยข้างนอกครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการภัยข้างนอกครับตอนนี้คุณอยู่ในช่อง KoBoyKrush ครับผมวันนี้ภัยข้างนอกฮะมีประเด็นเรื่องราวของอดีตคนรักดีกว่ามีเรื่องมีราวกัน แล้วผลปรากฏว่าโดนลอบกัดทำให้ตัวเองตอนนี้ทุกพลภาพวันนี้อยู่กับโบ๊ทครับโบ๊ทสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหวัดดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเท่าที่ดูเนี่ยโบ๊ทเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดมานานหรือยัง
ประมาณเดือนพฤศจิกาครับ
โอ้ตอนนี้ก็เดือนมีเมษามีนาประมาณ4 เดือนร่างกายเราเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ ดูแล้วมันก็เหมือนแย่แต่มันก็ไม่แย่ครับ
เหมือนจะแย่แต่ไม่แย่เรื่องราวนี้บอกตรงๆว่าโหดมากนะพยายามฆ่าเลยล่ะวันนี้ขออนุญาตเปิดทุกเรื่องนะเล่าเรื่องของความรักของคุณก่อน
ผมก็คบกันมา3 ปีกว่าแต่ผมก็ผิดเองตรงที่ว่าตอนนั้นก็ไปคบกับคนอื่นแล้วก็เลยเลิกกันพอเลิกกันเสร็จผมก็ไม่รู้อะในความรู้สึกของเราก็คือว่าเขาก็ดีนะแต่ว่าเราไปเลิกกับเขาทำไมอะไรประมาณ
เราไปเจอเขายังไง
กับคนนี้ครับ
ครับ
คือว่าเป็นพี่สาวของแฟนเพื่อน
เป็นพี่สาวของแฟนแฟนของเพื่อนอ่ะโอเคเข้าใจแล้วปัจจุบันคุณอายุกี่ปีแล้ว
แฟนเพื่อนใช่ครับ มากกว่า 40ครับ
40แล้วเขาอายุน้อยกว่าคุณกี่ปี
12 ปีกว่า
คุณคบกับเขามานานกี่เดือนกี่ปีแล้ว
3 ปีกว่าเกือบ4 ปีครับ
วันนั้นไปเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปปิ๊งไปคบกันไปดูใจกัน
ตอนนั้นผมไปออกทริป KR ที่น้ำไม่อาบ
อ๋อ <laughs> ไอ้นี่คือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งน้ำไม่อาบนะแล้วยังไงต่อครับ
ก็คือว่าเจอกันที่บ้านอยู่แล้วคือว่าเขามาที่บ้านเพื่อนผมอยู่แล้วพวกผมจะรวมแก๊งกันที่บ้านเพื่อน
ครับ
แล้วก็จะออกทริปกันก็ถูกคอครับก็คือว่าแต่ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
เราไปปิ๊งเขาได้ยังไง
ไปเจอหน้าก็คือเอ้ยไอคนนี้น่ารักแล้วตอนนั้นก็คือว่าผมก็ยังไม่มีแฟนก็เลยเดี๋ยวลองถามเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็เลยติดต่อคุยมาให้แต่ตอนนั้นเขามีแฟนอยู่เราก็แค่เฉยๆก่อนพอดีแฟนเขาเลิกกับแฟน
ตอนนั้นที่เราไปทริปน้ำไม่อาบเขาก็ไปด้วยเจอ
ใช่เรามารู้ตอนหลังว่าเขามีแฟนอยู่เราก็เลยไม่ได้ยุ่ง
อ๋อ
พอหลังจากนั้นไม่นานประมาณไม่เท่าไหร่ครับเขาก็เลิกกับแฟนใช่
เรารู้ได้ไงว่าเขาเลิกหรือเขามาบอกเรา
คือว่าเหมือนดวงมันจะอยู่ด้วยกันอะรู้จักผมว่าน้องเป็นน้องผู้หญิงบอกติดต่อคนให้คนนึงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยไปติดต่อมาให้ไปเจอหน้าผมก็ตกใจคนเดียวกันด้วย
เฮ้ยคนนี้ดีกว่าที่เราเจอในทริปใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่แล้วยังไงต่อ
ผมก็เลยคุยกัน
ครับ
ก็เลยรับเขามาอยู่ที่ห้อง
คุณได้ถามเขาไหมว่าเฮ้ยโสดหรือยังหรืออะไรยังไง
ผมก็ไม่กล้าถามแล้ว
เพราะแปลว่าตอนนี้คือ
ก็มานอนอยู่กับผมอะ
คลุมเครือนะ
นอนด้วยกันแต่ว่าไม่กล้าแตะตัวผมไม่แตะ
คน ไม่แตะด้วยไม่ได้ยุ่งด้วย
ใช่ ใช่
หลังจากนั้นคือพอเกิดเป็นอาทิตย์แล้วใครเริ่มใครก่อน
เขาเริ่มก่อนครับ
เขาเริ่มก่อนด้วยเขาอายุน้อยกว่าคุณกี่ปีบอกดิ
ใช่ 12 ปี
12 ปีโอ้โหเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาต่างเจ้าตัวเนี่ยอายุ36
ใช่
ถ้าเขาน้อยกว่าคุณ12 ปีก็เท่ากับว่าโอ้โหเขาอายุ20กว่าเอง
ใช่
เขาเริ่มก่อน
ใช่
อะไรที่ไปทำให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าเขาชอบคุณหรือคุณชอบเขา
ไม่เขาตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยได้ชอบหรอกผมก็ว่านะในความรู้สึกผมแต่ก็คือว่าใจแรกใจเลยผมอะผมให้หมดอะ
อืม อืม
อยากได้อะไรผมหาให้หมด
ตอนนั้นเราทำอาชีพอะไร
ทำงานเขตโยธาอยู่เขตหนองแขมอยู่หน่วยเบส
หน่วยเบสคือหน่วยอะไร
หน่วยซ่อมแซมหน่วยด่วน
หน่วยด่วน
ใช่
นี่ยังมีอาการนะเห็นไหมครับยังสั่นอยู่นะครับอันนี้มันเกิดจากอะไรครับผม
มันเกี่ยวกับเส้นครับ
จากเส้น
ใช่
เวลาเรานั่งทุกอย่างแล้วมันรู้สึกปวดหรือเจ็บอะไรไหมเนาะ
มันไม่ปวดมันเป็นของมันเอง
มันเป็นของมันเองมันเหมือนกับเส้นมันกระตุกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
คบกันระยะเวลา3 ปีที่คบกันมามีบ้างไหมแบบว่าระแคะระคายว่าเขาเอ้ยมีคนนู้นคนนี้
มีไหมมีพี่แต่ผมเก็บไว้ในใจไง
เอาในความในใจคุณออกมาอธิบายให้โกบอยฟังหน่อย
เขาไปทำงานโต๊ะสนุกเราก็รู้อยู่แล้วแหละเด็กมากกี้
เขาไปทำงานโต๊ะสนุก
ใช่เด็กมากกี้เราก็รู้อยู่แล้วเราก็ไม่ใช่เราก็รู้ทุกอย่างอะเอาง่ายๆ
อืม
แต่เราไม่พูดไง
ไม่พูดอะไร
ไม่อยากจะพูดว่าเอ้ยมันมีคนมาคุยอะไรเงี้ยเขาเก็บหมด
อืม ครับ
เราก็รู้หมดอะไปเที่ยวเงี้ยเช้ามาแม่งมีคน
อืม
แชทมาหาเงี้ยโกหกนู่นโกหกนี่ผมมองไม่เป็นไร
ตอนนั้นเขาคุยลักษณะแบบไหนเขาคุยแชทแล้วอมยิ้มหรือเขาทำอะไรลับๆล่อๆครับ
ผมไม่ค่อยได้เห็นหรอก เพราะว่าเขาจะคุยอะผมรู้ถ้าเกิดผมโทรไปเนี่ยเขาต้องรับสายแล้วพอไปทำเป็นมาร์กี้เนี่ยไม่รับบางทีปิดเครื่องแต่เราไม่พูด
อืม เขาให้เหตุผลว่ายังไง
เขาบอกก็ทำงานอย่างนู้นอย่างนี้เราไปประจำอะทีเราไปเฝ้าตั้งแต่เราเลิกงานเสร็จกลับเช้าผมไม่หลับที่โต๊ะสนุกประจำอะ
อืม อืม อืม
คนที่โต๊ะสนุกรักผมหมด
เขาเอือมระอาคุณเปล่าวะว่าโอ้โหเมียทำงานแล้วตัวเองต้องไปนั่งเฝ้าอะไรประมาณนี้
ไม่เขาคนที่โต๊ะสนุกเขาก็ซีผม
มันเกิดความไม่ไว้ใจกันหรอหรือว่ายังไงคุณทำไมคุณต้องไปเฝ้าเขาขนาดนั้น
ใช่ผมเริ่มไม่ไว้ใจไงแต่เราก็ไม่อะไรพอเราออกจากเขตใช่ป่ะ
ครับ
เราไปทำงานอยู่บ่อตกกุ้ง
ครับ
เราก็ไปเจอคนหนึ่งผู้หญิงอะแต่คือว่าก็มีแต่คนเขาการันตีมาว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนี้
อืม ครับ
เราก็เลยลองคุยดู
ลองคบดูก็อย่างที่บอก
ใช่แต่ว่าเรายังคบกับคนนี้อยู่แต่ว่าเรารู้แล้วว่าเขาอะคุยกับคนอื่นจริงๆผมอะอยากจะแก้ไง
ครับ
อยากจะแก้เอาความรู้สึกที่ผมโดนอะให้เขาโดนบ้าง
แก้ยังไง
ก็คือแบบว่าให้อย่างที่ผมเจ็บอยู่ในใจเนี่ยให้เขารู้บ้างว่ามันเจ็บยังไง
มึงนอกใจกูแล้วมึงผิดกายกูแล้วก็เลยคุณก็ไปจีบคนอื่น
ใช่ครับอยากให้เขารู้
ทำไม เราไม่เลือกที่จะนั่งคุยกันว่าเฮ้ย
คนคนนี้ไม่เคยรับ
ไอ้ที่คุณก็โทษผู้หญิงไปหรือเปล่าขนาดคุณเองขนาดคุณยังแก้ไขปัญหาโดยที่คุณไปแอบคบซ้อนเหมือนกันนะ
ไม่โทษถามคนอื่นได้เลย อันนี้ผมผิดผมยอมรับเลย
อ่า
ผมผิด
อ๋ออันนี้คือแมนแมนเลย
ผมผิด
เราก็ต้องการประชดเขา
พอเสร็จแล้วก็เลิกเลยผมว่าเลิกเลย
เลิกกันยังไง
คือว่าผมก็บอกว่าเออเราเลิกกันอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ก็คือเขาจับคุณได้เหรอหรือว่ายังไง
โทรศัพท์ให้เขาเห็นนั่นแหละแต่ตอนแรกก็จะแกล้งแต่ไปมาเขาเหมือนว่ามึงไม่ไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยมึงรักกูอะไรเงี้ย
อืม
ถามจริงอ่ะไม่อยากไปหรอก
อืม อืม
แต่มันบีบเยอะไง
อืม
ผมเลยเออไปอยู่กับคนนี้แต่ไปอยู่ก็ได้แค่เดือนเดียวผมก็คิดว่าเออเฮียเราทิ้งเขามาทำไมวะ
เออ
ทั้งที่เราแม่งตัดไปให้เขาหมดแล้ว
อ่าฮะ
ผมก็เลิกกลับมา
ครับ
พอกลับมาเสร็จปั๊บผมก็รอเขานะผมบอกคบไปก่อนเลยเพราะผมผิด
ครับ ครับ
ใช่ป่ะเพราะผมทิ้งไปถ้าเธอไม่สบายใจหรือไม่อะไรให้กลับมาอยู่กับผม
นั่นก็แปลว่าช่วงที่คุณทิ้งเขาไปไปคบกับคนอื่นเขาก็ไปคบกับคนใหม่
คบกับคนนี้แล้วเขาคุยตอนที่ผมทำงานที่บ่อตกกุ้ง
คบ แปลว่าเขาคบก่อนที่คุณจะเลิกกันด้วยซ้ำ
ใช่เขาคุยกันอยู่
มันเกิดการระหองระแหงในครอบครัวถูกป่ะ
ผม ถูกครับ
พอหลังจากนั้นคุณก็ไปมีใหม่เขาก็ไปมีใหม่แยกกัน โดยตรงนั้นแล้วคือสถานะก็คือแยกกัน
แยกกัน
พอคุณไปคบกับคนนู้นคุณรู้ว่ามันไม่ใช่แล้วแล้วคุณก็อยากกลับมาหาเขา
ครับ
ตอนนั้นคุณติดต่อเขาโทรหาเขาหรือว่าเขาติดต่อมาหาคุณ
เขาโทรมา
เขาโทรมาในจังหวะที่คุณเลิกกันพอดี
ผมบอกเขาว่าผมเลิก
เอาไปว่าคุณบอกว่าพอเขาโทรติดต่อมาคุณก็ถามใจคุณแล้วว่ายังไงกูก็รักคนเก่าคุณก็เลยบอกเลิกคนนี้แล้วไม่คิดว่าไอ้คนที่คนใหม่ที่คุณเลิกไปอ่ะอยู่ๆเลิกไป
อันนั้นเขาก็ซ้อนผมอีก
อ๋อเขาก็ซ้อนคุณอีก
เขาซ้อนอยู่แล้วผม
ก็แปลว่าคุณก็รู้ปัญหาเรื่องว่าเขาคบซ้อนกับทางนู้น
ตอนแรกอะผมไม่รู้พอเขาเริ่มมาแบบว่าพูดนู่นพูดนี่ที่อะไรวะผมก็มานั่งคิดไอ้เหี้ยโดนแน่เลย
พูดอะไร
พูดแบบว่าประมาณว่าแฟนเก่าเขาจะอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าเออ นั่นแหละผมเลิกดีกว่า
เรามารู้อ่ะคนนี้เอาพูดตรงตรงๆเลยลูกผู้ชายเรามารู้เสร็จว่าโอเคไอ้คนใหม่แล้วเนี่ยเขาเริ่มคบเราซ้อน
ใช่ครับ
เราเป็นมือที่สาม
ใช่
คุณก็เลิกบอกเลิกเลย
ครับออกเลย
ตัดปัญหาไม่อยากมีปัญหา
ใช่ครับ
ก็เลยกลับมาหาคนเก่า
ครับ
ไอ้คนเก่านี่คือเขายังไม่เลิกกัน
ใช่
เลิกกันหรือยัง
ยัง
ยังไม่เลิกกันแล้วยังไงต่อสถานะ
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดเลิกกันก็กลับมานี่ก็ได้นะผมรออยู่
อ๋อคุณประกาศบอกคนเก่าเลยบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไอ้ฉันเลิกไอ้คนนี้แล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีใครหรือคุณเลิกกับเขาเขาคบกันแค่เดือนกว่าเองไม่ใช่เหรอ
บอก ใช่ เขาก็จะกลับมาตลอดแต่ว่ามีเขาก็บอกมีนู่นมีนี่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยผมบอกทำไมสบายใจก็กลับมา
ครับ อืม
อยู่
ครับ
เนี่ย 2-3 ครั้งแล้วแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปก่อนรอบสุดท้ายไปโดนต่อยปากมาฉีกปากฉีก
อืม ผู้หญิงแฟนเก่าแล้วเนี่ยนะที่ไปคบกับแฟนใหม่เออแปลว่า
ใช่ ใช่ โดนต่อยปากฉีกมาเย็บ 5-6 เข็มพอแผลหายก็ไปนู่น เหมือนเราก็โดนหลอกอะแต่เรายอมอะ
ทุกครั้งก็แปลว่าทุกครั้งที่เขาทะเลาะกันเขาโดนตบตีกันซึ่งอยู่กับคุณมา3 ปี4 ปีเนี่ยคุณไม่เคยตบตี
ไม่เคยแตะ
ไม่เคยไม่คือไม่ใช้กำลัง
ครับ
แต่พอไปอยู่กับนู้นมาเนี่ยเจ็บทุกครั้งจะมาหาคุณเขามาคุยอะไรกับคุณบ้าง
ครับ เขาก็พูดว่าทางนู้นอย่างนู้นอย่างนี้แต่เราก็ตามนั้นอะกลับมาแล้วก็ทำตัวใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วตอนนั้นเรารู้ไหมว่าสถานะเราเนี่ยคือเราเลิกกันแล้วแต่สถานะทางนู้นเขายังเป็นผัวเมียกันอยู่
ก็คือเขาบอกเลิกกับทางนู้น
เขาบอกเลิกแต่ทางนู้นมันไม่เลิกอะสิ
เราก็ใช่ ผมก็ไม่เลิกเหมือนกันแล้วก็เกิดมากลับมาแล้วอะใช่ป่ะ
อ่า
เราก็ผู้ชายเราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
ครั้งที่เกิดเหตุดีๆวันนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือว่าที่27จะถึงวันเกิดผมละ27 พฤศจิก
ครับ อืม
แล้วเป็นงานบวชน้องผมด้วย
ครับ
ผมมาขับรถตอนแรกอะแม่ไม่ให้ไปนอนที่อื่น
ครับ
ให้มานอนที่นี่ผมบอก
แม่รู้ไหมว่าเรากลับมาคบกัน
รู้แม่เขาบอกให้กลับตัวใหม่ผมก็เอาพวกดอกไม้มาไหว้แม่พวงมาลัยผมก็นึกว่าเขาคงไม่นี่แล้วพอเสร็จหัวค่ำผมว่าแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปทำงานหนูไปนอนที่นู่นเลยมันใกล้ที่ทำงานพอไปปุ๊บผมเป็นคนที่หลับเร็วอยู่แล้ว
ครับ
หลับลึกนอนหลับไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนั้นเขามาหาเราวันนั้นเลย
วันนั้นเลยวันที่23เห็นเขาบอกน้องเขาอะที่นั่งอยู่ด้วยกันผู้หญิง
ครับครับผม
บอกว่าเห็นเขาคุยโทรศัพท์เปิดกล้อง
อืม
แล้วก็ส่องให้เห็นผมเห็นในห้องว่าอยู่ที่ไหนประมาณเนี้ย
ส่องให้แฟนเก่าเขาดู
คือว่าคุยแล้วก็หมุนใช่ใช่ แต่เราก็ไม่รู้ใช่ป่ะเพราะเราหลับ
อ่า
เราก็นอนหลับพอตื่นมาอีกทีรู้สึกอีกที โดนแทงที่ต้นคอละ
ฮะ
ทีที่สี่ได้
ตอนนั้นคุณเมาไหม
ผมไม่ดื่มเหล้า
ไม่ดื่มเหล้าไม่เมา
ใช่
พียาไหมอ่ะ
ไม่พีผมเลิกมานานแล้ว
เลิกมานานแล้วแล้วทำไมคุณไม่รู้สึกตัวคนเข้ามาในบ้านอ่ะ
ใช่ ก็ใช่ผมถึงงง
เราไม่รู้เรื่องรู้อีกทีหนึ่งคือเลือดเต็มที่นอนเรามีอาการเจ็บ
พลิกตัวไม่ได้นอนท่าตะแคงท่าเดียวเลยแต่ปากแต่ช่วงหัวเนี่ยช่วงคอเนี่ยรู้สึกหมดหัวเหอลูกตาปากเปิดพูดด้วย
เขาทำอะไรคุณตอนนั้น
รู้สึกตอนทีที่สี่ตอนแทงและเฉือนแล้วเหมือนว่าเหมือนโดนไฟช็อตที่นิ้วอะหมดเลยทั้งตัวเลย มือเกร็งหมดเลยแล้วก็ไม่มีแรงเลย
ไหนก็บอยขอดูนิดหนึ่งอ๋อนี่เป็นรอยแผล
แทงและเฉือนทีที่สี่
ตรงนี้นะครับ1 2 3 4 ที
นี่ทีนี่นะ
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้
ใช่ครับ
โหโซนตรงคอเลยนะฮะ
ครับ
โซนตรงคอเลยครั้งที่4ถึงมารู้
ใช่
แต่รู้แล้วก็ลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้กระดิกตัวไม่ได้ถ้ากระดิกตัวได้ละมันผมบอกให้ผมไม่ยอมอยู่แล้ว
พอกระดิกตัวได้ ผลปรากฏว่าวันนั้นเลือดกองเลย
เห็นที่นอนเลยเป็นกระติกเลย
แล้วใครแจ้งใครโทรแจ้งหรืออะไรไง
ก็คือว่าน้องของเขาอะโทรแจ้งเพราะว่ามันไปแล้วมันเอาผู้หญิงไปด้วย
ผู้หญิงไปด้วย
ใช่
ตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกแต่ได้ยินหมด
เขาพูดอะไรมั่งตอนที่เราได้ยิน
เอาตั้งแต่ตอนโดนแทงเลย
อะ
ตั้งแต่ตอนโดนแทงเลยบอกอย่าขยับผมว่ารู้แล้วว่าใครผมว่าเหลือกตาไปเจอ
อืม
นั่งคล่อมกำลังเฉือนเลยพอเฉือนเสร็จแล้วเกร็งหมดเลยเหมือนปลาที่ขึ้นมาอยู่บนพื้นดินอะชัดอย่างนั้นเลยพอเสร็จมันก็ขู่ให้
อืม
น้องแฟนเก่าครับเอาโทรศัพท์ผมไปแล้วก็เอาโทรศัพท์ของน้องแฟนเก่าไปเพราะกลัวผมจะติดต่ออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ที่ผมคิดนะพอเสร็จปั๊บผู้หญิงก็บอกว่าตายแล้วมั้งเลือดไหลขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวแฟนคุณเนี่ยนะ
ใช่
พูดบอกเขาตายแล้วมั้งคือแบบน้ำเสียงที่พูดยังไง
มันก็สั่นๆครับ
ร้องไหมเขามีกรีดร้องหรืออะไรยังไงไหม
ไม่นะ
ไม่ได้แบบขอหย่าหรือเบรก
ไม่ได้ยินเสียงแบบสะอึกไม่ได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นอะไรเลยเพราะเราก็บอกว่าไปเหอะ ไปเหอะไปเหอะอย่าอยู่เลยตายแล้วสงสัยจะตายแล้วมั้งก็คือเหมือนก็ช่วยเราประมาณนี้นะเพราะถ้าเกิดถ้าอยู่อีกผมก็โดนอีกอะ
อ๋อ แปลว่าพอแล้วพอแล้วเขาตายแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ
เพราะมัน ประมาณนี้
คือแบบว่าพยายามปัดให้
ไม่ทำ
ไม่ทำให้หยุดก่อน
แล้วก่อนที่มันจะไปมันก็มาแทงอีกที
เขามาซ้ำอีกทีนึง
แล้วก็ไป ใช่ เตะ
ตอนนั้นคุณรู้เหตุการณ์หมดตอนที่เขาค่อมแทงแล้วก็บอกอย่าขยับตอนนั้นคุณแค่แงะเข้าไปเขาก็จ้วงเลย
มันจ้วงน่าจะทีที่สี่แล้วแหละตอนนั้นเพราะ
เขาบอกว่าอย่าขยับ
ใช่เพราะทีสองทีแรกผมไม่รู้สึกเพราะผมหลับ
อืม
เหมือน มันหลับลึกอะมันเหนื่อยกับการทำงานอะไรประมาณนี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บโดนแทงมูลไอ้พวกมูลนิธิมาแล้วรถมูลนิธิมา
ยังน้องวิ่งไปตามน้องสาวของเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
วิ่งมาดู
อืม
วิ่งมาดูเห็นเลือดกรีดกันใหญ่เลยโทรตามตำรวจโทรเรียกแม่โทรเรียกพ่อตอนนั้นผมทำใจแล้วตายผมคิดผมคิดเลยตายแล้วอยู่ไปก็ทรมานเพราะมือมันกระดิกไม่ได้ไงแล้วก็คิดแล้ว
ครับ ครับ คิดว่าตายฮะ คิดว่าตัวเองตายแน่นอน แต่เรารู้สึก
รู้สึกแต่มันกระดิกอะไรไม่ได้เลย
มูลนิธิมารับตัวไปรักษา
ใช่ครับไปโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ตั้งแต่6 โมง
อืม
ยัน3 โมงเย็นโรงพยาบาลที่ผมทำประกันสังคมอยู่
อืม
เพิ่งมารับพอเขาติดงานเยอะ
ครับ
เขาคงคิดว่าไม่เยอะอะไรประมาณนี้แหละครับที่ผมคิดนะพอไปถึงที่นู่นเขาก็เข้าอุโมงค์เอ็กซเรย์อะไรพอเสร็จก็ขึ้นห้องฉุกเฉิน
อืม อืม
ขึ้นไปช็อตขา
ครับ
เขาก็คิดว่าผมเป็นอัมพาตแหละเขาก็กรีดเขาถามเจ็บไหมผมว่าเจ็บเพราะเรารู้สึกพอช็อตหมอเขาก็บอกว่าให้ผมมานอนห้องพักฟื้นข้างล่างเพราะว่า
ครับ
ผมก็เริ่มกระดิกได้ถ้าเป็นคนอื่นเขาบอกว่า3
อืม
เดือนฝัดจะกระดิกได้นิดนึงอะ
ไอ้นี่คือของคุณก็คืออาจจะมันอาจจะไม่โดนตัดเส้นหรืออะไรเยอะมากมาย
โดนเยอะหมอบอก
อ๋อนี่โดนเยอะด้วยเหรอ
มันเข้าเส้น น้ำหล่อเลี้ยงกระดูกสันหลังอะ
ครับ
ไหลออกหมดเลยหมอบอกตอนนี้ก็เหลือพักฟื้น
อืม
มันจะสร้างของมันเองยาอะไรก็ช่วยไม่ได้เห็นเขาบอกครับ
ครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้เรื่องของโจทย์เราไหมกับแฟนเก่าเราอ่ะผมขออนุญาตใช้แฟนเก่าเนาะเขาโดนจับไหมหรือว่าไอ้แฟนไปไหนอะไรอย่างไร
รู้ ผมตามข่าวตลอดไปปุ๊บหนีไปลงใต้
ไอ้คนที่แทงเราเนี่ยนะ
ใช่ไปทั้งคู่เลย
อ่า
แล้วนั่นแหละแฟนเก่าก็โทรมาบอกน้องให้โทรแจ้งตำรวจ
ครับ ว่า
ว่าตอนนี้อยู่ที่ใต้
เอ้าทำไมผู้หญิง
เหมือนแบบว่า
ส่งข่าวอ่ะ
มันไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้
เอ้า
ว่าเพราะอะไรอะไรยังไงเหมือนเขาก็มาเจ็บ
เจ็บอะไรฮะ
โดนซ้อมโดนอะไรเงี้ย
ไอ้นู่นก็ไปซ้อมผู้หญิงต่อแปลว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วก็เลยโทรไปบอกอีกว่าให้
ใช่ ให้แจ้งตำรวจทีว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้
แจ้งตำรวจว่าบอกอยู่ชี้เบาะแสว่าอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
โดนจับทั้งคู่
โดนจับทั้งคู่แป๊บเดียวเองไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
พอไปโดนจับเสร็จปุ๊บ
ส่งตัวขึ้นมาทำแผน
วันนั้นคุณอยู่ไหมตอนทำแผน
นอนอยู่โรงพยาบาลนอนห้องพักฟื้นอยู่
นอนพักฟื้นแล้วเขาทำแผนคือจับตอนนี้คือตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเขายังไงบ้างครับกี่ข้อ
ใช่ ไม่ ตอนนั้น5-6 ข้อผมก็จำไม่ได้
อืม
ก็เยอะอยู่
ครับแล้วตอนนี้ศาลตัดสิน
ยังครับน่าจะวันที่4นี้มั้งแต่ผมว่าคงไปไม่ได้ไปให้แม่ไป
ศาลแรก
ใช่
ทำไมคุณไม่ไปเอง
มันไปไม่ได้ไป
อย่างน้อยก็ไปดูหน้าหน่อย
เห็นหน้าแล้วมันก็ผมว่าโอ้โหซีหมดอะเหมือนกับผมทำเวรทำกรรมในชาติที่แล้วพี่แต่คือว่าไม่เจอดีกว่า
อืม ครับไม่อยากเจอแล้ว
ไม่อยากเจอ
แล้วผู้หญิงโดนจับด้วยไหม
โดนจับแล้วปล่อยเหมือนว่าแจ้งเบาะแสอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เบาหน่อยเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรตัวผู้หญิงเองก็ได้ชี้เบาะแสให้ก็ได้เป็น
ครับ พยานโจทก์อะไรประมาณนี้
พยาน ตำรวจก็เรียกเข้าเป็นพยานไป
ครับ
ไม่อยากไปดูหน้าแฟนหน่อยล่ะแฟนเก่า
ไม่เอาแล้ว
หรือไม่อยากไปดูหน้าคนที่แทงเราหน่อยอย่างน้อยๆศาลท่านเห็นว่าเนี่ยสภาพกูเป็นแบบเนี้ย
ไม่ดีกว่าพี่ไปแล้วมันบางทีมันทำใจไม่ได้อะมัน
รู้สึกแค้นไหมถามจริง
แค้นมันแค้นแต่ว่า
ทุกวันนี้ถ้าหายปกติเจอข้างหน้าออกมาจากคุกเนี่ย
ผมอโหสิแล้ว
โอ้โห แล้วผู้หญิงล่ะ
ปล่อยเลยผมไม่นี่หรอก
จะกลับมาคืนดีกันอีกไหมก็รักนี่
ไม่เอาแล้วครับ ก็คือว่าผมรักพ่อกับแม่มากกว่าพ่อกับแม่ขอ ไม่พอแล้วกับคนนี้ก็คือจบ
พอว่า
มันถามว่าคิดถึงมันก็คิดถึงครับพี่มันทำใจไม่ได้หรอก
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้จะกลับขอมาคืนดีไง
ไม่นะครับ
ไม่เอาแล้ว
ถ้ารอบหน้าก็คงตายแต่ถ้าตายไม่รู้ตัวงี้ก็ไม่ไหวถ้าตายรู้ตัวพอว่า
เรื่องนี้มันสอนอะไรกับโบ๊ทมั้งวะ
อ๋อเลยว่ารู้หน้าไม่รู้ใจพี่
คนเราคบกันมา3 ปีกว่านะรักกันนะเลี้ยงดูกันความต้องการของตัวเองคืออะไร
อยากหายอยากทำงานช่วยแม่ช่วยพ่อ
แล้วตอนนี้มันส่งผลกระทบกับงานคุณยังไงบ้างเนี่ยคือไปทำงานไม่ได้
ตอนนี้ก็คือออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้วอยู่ว่า
มันต้องออกอยู่แล้วล่ะ
ใช่
แล้วมันส่งผลกระทบไงบ้างเขามีเบี้ยเขาเรียกอะไรนะ
คือว่าเราเพิ่งทำกับเขาไงแต่ประกันสังคมของ
ครับ
บริษัทเก่ามันยังคาอยู่
ครับ
ก็เลยตอนนี้ก็ใช้ของประกันสังคมบริษัทเก่า
ก็ยังรักษาฟรี
ใช่ครับ
รักษาหมดไปกี่ตังค์แล้วตอนนี้
ก็น่าจะเยอะอยู่ครับ
น่าจะเยอะอยู่
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเขามามอบเงินเยียวยาให้คุณเนี่ยคุณรู้เรื่องไหมว่าทำไมมันถึงได้จากตรงนี้
ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เคยรู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนนี้มันมีหน่วยงานทางเนี้ยเขาจุนเจือหรือว่าช่วยเหลือ support ให้เงินคุณตรงเนี้ย
ไม่เคยรู้เลย
ไม่เคยรู้เลยแล้ววันนี้รู้ไหมว่าคุณจะได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับขออนุญาตนะครับพาโบ๊ทเข้าไปนอนนะครับเพราะว่ามันมีอาการเริ่มแบบว่าปวดหลังแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันรายละเอียดนิดนึง โอเคโบ๊ทขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
โอเคเนาะ ก็ได้เงินเยียวยาด้วยในเบื้องต้นผมว่ามันสำคัญนะอย่างน้อยๆแม่ก็ต่อยอดนะเพราะว่าทั้งโบ๊ทเองทั้งแม่เอง่
ค่ะ ใช
ก็คือตอนนี้ก็คือโบ๊ทเองก็ไปทำงานไม่ได้ส่วนแม่เองก็ทำงานไม่ได้แล้วก็ต้องมาดูแลเขา
ค่ะ ค่ะ
เงินตัวนี้ผมว่ามันมีความสำคัญกับครอบครัวแม่เยอะมาก
ถูกค่ะ
ใช่ไหม ขอดูตัวเลขหน่อยวันนี้เราได้เท่าไหร่ยังไงนี่คือเราได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ผมขออนุญาตดูนะฮะไม่ใช่โลภนะฮะตัวนี้มันเป็นเช็คนะครับจากธนาคารกรุงไทยนะครับก็คือสั่งจ่ายให้นายเอกชัยเห็นไหมฮะตรงนี้คือได้รับการเยียวยาเลยนะครับผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ มันก็ยังเป็นขวัญและกำลังใจมันก็ยังเป็นต่อลมหายใจเราได้นะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับแม่ครับ
ดีใจค่ะ
เออ
ที่ยังมีหน่วยงานทุกหน่วยงานนำมาดูแล ก็ดีใจค่ะเพราะ
เขาคือเหมือนกับไม่ได้ทอดทิ้งเราอะ
เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ไงแบบว่าไม่คิดว่าเราต้องรักษาเองอะไรเองแบบเนี้ยบางทีมันก็ท้อ
คิดไหม ไม่คิดเลย แล้ว
ถามว่ามันท้อไหมจากคนที่เคยทำได้ แล้วมันทำอะไรไม่ได้ แล้วถามว่าเราจะเอาค่าใช้จ่ายจากตรงไหน
อืม
มันก็ไม่มี
อืม
ซึ่งเราได้ตรงนี้มาถือว่าโอเคมันก็เป็นบุญของเราที่ว่าคงจะสร้างบุญไว้ชาติที่แล้วคงเยอะพอ
ไอ้นี่คืออย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าต่อลมหายใจครอบครัวนี้เยอะมาก
ได้เลยค่ะ
FC ครับผมพูดตรงๆเลยนะเงินจำนวนเนี่ยถ้าเราเลือกอาการที่ลูกจะต้อง
เป็นอย่างนี้เงินไม่เอาดีกว่า
เป็นแบบนี้แม่ไม่เอานะแม่มาบอกกูบอยแม่ไม่เอาถ้าเลือกให้ลูกฉันเป็นแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับโบ๊ทว่ะนะแม่เป็นกำลังใจให้ด้วยพอหายแล้วรีบออกมาทำงานชดใช้หนี้แม่
อยู่ ค่ะขอบ อยากให้เขาบวชเลย
อยากให้บว
ให้เขาหายให้เขาบวช
ชล้างซวยก่อนนะแม่เนาะ
ให้เขาบวชก่อน ใช่ให้เขาบวชก่อน1 พรรษาแล้วก็ที่เหลือให้เขาทำงานเอา
โอเคฮะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่างคลิปนี้ที่ผมเจตนาที่ทำมาผมว่ามันเป็นประโยชน์กับคนดูนะฮะแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนมองว่าสิทธิที่คุณควรจะได้นะจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณไม่รู้อะไรหรือเกิดเหตุอะไรยังไงเนี่ยลองกดไปถามก่อนก็ได้1111นะฮะแล้วก็ตามด้วยกด77สอบถามเขาได้เลยแม้กระทั่งปรึกษาเรื่องทนายเขามีโค้ชมีทนายให้ปรึกษาฟรีด้วยวันนี้รายการภัยข้างนอกลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามโบ๊ทโกบอยเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ เจ็บหายเจ็บหายจนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆน้อง
ครับผม